สวัสดีค่ะพ่อหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะคะตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนะคะพี่น้องจ๋าเป็นวันมงคลนะคะวันปิยมหาราชนั่นเองแล้วก็พี่น้องทั่วประเทศนะคะหลายท่านมากก็หยุดนะคะเพื่อระลึกถึงนะคะพระคุณของท่านนั่นเองนะคะ วันปิยมหาราชนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็อาจที่จะไปทำบุญนะคะให้ทานนี่อย่างนี้นะคุณพ่อหมอนะคะกินเจได้สองวันสามวันนะคะที่จะถึงแล้วนะบุญกุศลที่คุณพ่อหมอได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนาะส่งผลให้กับพี่น้องนะคะเศรษฐีโชคพยากรณ์ในช่องนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็ขอขอบคุณนะคะพี่น้องที่ไม่ประสงค์ที่จะเอ่ยนามนะคะฝากทำบุญมา บำรุงช่องนะคะเป็นจำนวนเงินตามกำลังศรัทธานะคะขอให้พี่น้องท่านดังกล่าวนะคะรับเอาบุญกุศลด้วยนะคะและก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนี่เป็นเรื่องสำคัญและให้ชีวิตครอบครัวนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะคะพี่น้องจ๋าเอาอย่างนั้นกันค่ะ เอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะบอกว่า มีความรู้สึกว่าฝืดเงินจังนะคะมีความรู้สึกว่าจะต้องใช้เงินและก็ในวันพรุ่งนี้กังวลในเรื่องของการเงินนี่เห็นไหมคะติดดาบติดกับนะคะติดดาบติดกับอึดอัดกดดันตัวเองประมาณนั้นสิ่งที่ต้องเตือนนะคะพี่น้องคะเราอย่าเครียดให้มันมากนักนะคะถ้าเครียดเรื่องของตัวเองไม่เป็นไรถ้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้อื่นจะทำให้เราลำบากนี่เห็นไหมคะไพ่ก็ชี้แนวทางนะว่าถ้าพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยมีความเอ่อเครียดในเรื่องของยอดเงินหรือหาเงินไม่ทันนะพี่น้องวันอาทิตย์ก็จะต้อง ประหยัดอดออมแล้วก็รู้จักจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสีกองสีส่วนให้ได้นะคะพี่น้องวันอาทิตย์ไพ่บอกแบบนี้และคุณก็จะนะคะรอดในเรื่องของการเงินนั่นเองขึ้นสองดาบอีกต่างหากนะคะอ่าสุขภาพระมัดระวังด้วยปวดเนื้อปวดตัวเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาไม่ค่อยที่จะโอเคมีความลังเลสงสัยว่าจะเลือกแบบนี้ดีไหมจะทำแบบนี้ดีไหมกดดันตัวเองอยู่ตลอดเวลานะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์ระมัดระวังนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่เกี่ยวกับบริวารนะคะพยายามเอาเรื่องตัวเองเป็นหลักกันค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขห้าแปดแล้วก็สี่สอง ห้าแปด สี่สองขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันจันทร์ทุกอย่างประคับประคองค่อยๆเดินนะคะอย่างระมัดระวังนะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะแล้วก็อาจจะออกเดินทางนะคะในวันพรุ่งนี้นะไปหาคนรักไปหาบุตรหลานไปทำงานประมาณนั้นได้ด้วยสิ่งที่ต้องเตือนพี่น้องวันจันทร์อารมณ์อย่าเป็นลมเป็นไฟนะคะพี่น้องคะอย่าเป็นเด็กดื้อนะคะแล้วก็อาจที่จะ เริ่มอะไรใหม่ๆ กิจการใหม่ โปรเจกต์งานใหม่ สอบงานติดนะคะ แล้วก็เป็นไพ่งานที่ดีที่สุดนั่นเองสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ พี่น้องวันจันทร์นะคะ The Sun เห็นไหมคะ พบทางออกทางสว่าง มีโชค มีลาภ โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ โชคดีในเรื่องของบุตรหลานบริวารทั้งหมดเลย คือพี่น้องวันจันทร์นะคะ ในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าเฮงและก็ดีนั่นเองค่ะ ดวงเปิด เลขนำโชคมาจากไหน เป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเรา คันที่เราใช้อยู่บ่อยๆ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข ให้เลขสี่ หนึ่ง แล้วก็ห้าเก้า สี่หนึ่งห้าเก้า ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวัน วันอังคารสำหรับพี่น้องวันอังคารไม่แน่ใจว่าเดินทางไปไหนนะคะ แล้วก็เป็นห่วงคนที่อยู่ข้างหลัง หรือเป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆ อารมณ์ความรู้สึกว่าเป็นห่วง หรืออยากจะผันหลังให้กับบางเรื่อง โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรืออาจที่จะรอจังหวะรอโอกาส รอคำตอบในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่ยังไงแล้วเนี่ยเราก็ต้องรออยู่ดีแหละค่ะนะ รอคนมาขอนี่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินไม่ต้องรอละ ในวันพรุ่งนี้มีเงินสดๆเข้ามือ มีเงินหมุนเข้ามาแน่นอนชัวร์ๆ คือพี่น้องวันอังคารนะคะ มีเงินสดๆนะคะ พี่น้องคะมีโชคมีลาภเข้ามา เงินยังคงหมุนเข้ามาคล่องนะคะ พี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหน เป็นตัวเลขที่เฝ้าด้วยความเพียร ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข แปดเก้าเก้าสอง แปดเก้าเก้าสอง ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวัน พุธกลางวันบอกว่านะคะ เรื่องกิจการดีมาก กิจการงานนะคะ กิจการลงทุนลงหุ้น เจอกัลยาณมิตรที่ดี ทำงานเป็นกลุ่ม ได้ร่วมฉลองความสำเร็จนะคะ เรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการงานเป็นหลัก และมีการเดินทางออกนอกพื้นที่ ไปทำงานประสานงานนอกพื้นที่เป็นหลักในวันพรุ่งนี้ ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม สิ่งที่จะต้องเตือนคือเรื่องสุขภาพค่ะนะคะ ใครที่เป็นโรคประจำตัวนะคะ เช่น เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้กระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อนอาหารเป็นพิษ ระวังเป็นพิเศษค่ะ พี่น้องวันพุธกลางวันคะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลข เอ่อเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้บ่อยๆ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสาม สาม แล้วก็สี่หนึ่ง สามสามสี่หนึ่ง ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืน พุธกลางคืนบอกว่า พุธกลางคืนบอกว่าเราคอยรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบนะคะ โดยเฉพาะคำตอบในเรื่องของงานกิจการ พุธกลางคืนมีความกังวลนะคะ มีความเครียดสะสมนะคะ ในเรื่องของบริวารบ้างละในเรื่องของงานเรื่องของเงินบ้างละนะคะ พี่น้องคะอย่าเครียดเนาะ เครียดแล้วเรานอนไม่หลับ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเนี่ยพี่น้องคะจะทำให้สุขภาพของเราไม่ค่อยดี ในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะเดินทางอย่างไม่มีแปลนอย่างเร่งด่วน สิ่งที่จะต้องเตือนนะคะพี่น้องคะเรื่องของอารมณ์ ในวันพรุ่งนี้ตัดสินใจอะไรก็ต้องมีข้อมูลและเหตุผล อย่าใช้อารมณ์นะคะ จะทำให้เราเสียการได้นะคะพี่น้องจ๋า สิ่งที่ต้องเตือนอีกเรื่องหนึ่งระวังบริวาร บริวารจะทิ้งความเดือดร้อน ทิ้งพนักงานไว้กับเรานะคะ และเราก็จะรับดาบแต่แทนเขานั่นเองค่ะ เลขนำโชคมาจากไหน เลขที่เฝ้าด้วยความเพียร ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข เก้าเก้าสี่ห้า เก้าเก้าสี่ห้า ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดี พี่น้องวันพฤหัสบดีบอกว่าสติงนะคะผู้หญิงแกร่งนั่นหมายความว่ายังคงเป็นแม่ทัพแม่กองยังคงที่จะต้องควบคุมดูแลบริวารกิจการและแก้ปัญหานะคะได้เฉพาะหน้าได้เก่งมากนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่พี่น้องเอาอยู่ในวันพรุ่งนี้เรื่องของการเงินก็ยังมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินยังมีเครดิตอยู่นะคะอืมยังมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินยังคงมีเครดิตยังมีเงินเข้านะแล้วก็อาจจะมีปัญหาย้อนกลับมาให้พี่น้องวันพฤหัสบดีแก้ไขก็แก้ไขไปค่ะไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรเรื่องเงินเห็นไหมคะมีเงินเข้ารัวๆเลยนะคะอ่ามีเงินจากการที่เราค้าขายมีเงินจากการที่เราทำกำไรมีเงินจากการช่วยเหลือมีเครดิตนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีจ้ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขแปดหกห้าหนึ่ง แปดหกห้าหนึ่งขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันวันศุกร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนคะพี่น้องวันศุกร์เรื่องงานเด่นมากค่ะนะคะมีโปรเจกต์งานเข้าแล้วก็สามารถควบคุมงานบริวารกิจการได้อย่างดีและก็พี่น้องวันศุกร์นั้นนะบอกว่าทำงานหนักๆลุยๆอะค่ะนะคะบางครั้งก็ต้องทำด้วยเอ่อคนเดียวนี่ประมาณนั้นแต่ว่าสำเร็จอย่างดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นพนักงานไม่ว่าจะเป็นเอ่อเอ่อเจ้าของกิจการนะคะก็ยังคงที่จะ สามารถที่จะบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีพี่น้องวันศุกร์นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือดูแลครูบาอาจารย์เข้าข้างนะคะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพค่ะใครที่ปวดเนื้อปวดตัวนะคะมีความสุขไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวให้พี่น้องอ่ะพักผ่อนพักร่างไว้งั้นนะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งศูนย์ห้าสี่ หนึ่งศูนย์ห้าสี่ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันเสาร์นะคะสี่สี่ไม้เท้านั่นหมายถึงว่าโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวโชคดีนะคะในเรื่องของที่อยู่อาศัยแล้วก็อาจจะขึ้นบ้านใหม่ได้ด้วยครูบาอาจารย์นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดีนะคะแถมให้โชคให้ลาภอีกต่างหากแล้วก็อาจจะเดินทางไปพักผ่อนพักร่างเนื่องจากวันหยุดในวันพรุ่งนี้บางท่านบางท่านก็อาจที่จะเดินทางนะคะพักผ่อนด้วยนะคะพักผ่อนด้วยทำงานด้วยในตัวนี่ประมาณนั้นยังคงเป็นแม่ทัพแม่กองดูแลบริวารดูแลกิจการอยู่นั่นเองนะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ดวงค่อนข้างจะดีเหมือนกันในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสี่เก้าศูนย์สี่ สี่เก้าศูนย์สี่ขอให้เฮงๆค่ะ ป้าหมอไวยพรนะพี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ